ท่านผู้ชมครับ ลักษณะสำคัญประการหนึ่งของโลกยุคใหม่ คือการเชื่อมต่อถึงกันได้อย่างเข้มข้น หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Hyper Connected คุณสมบัติข้อนี้ทำให้ข่าวสารข้อมูลจะเข้าถึงประชาชนอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ถ้าข้อมูลและความรู้คืออำนาจ อำนาจในโลกสมัยใหม่ก็กำลังเคลื่อนไหล จากยอดพีระมิดลงสู่ตลาดนัดและตามจัตุรัสใจกลางเมือง นี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์ Arab Spring เมื่อประชาชนที่เข้มแข็งหรือ strong people สามารถโค่นล้ม strong man ลงไปได้ ในโลกยุคใหม่ ผู้นำและอำนาจเดิมจะอ่อนแอลง ส่วนประชาชนจะเข้มแข็งขึ้น ทั้งหมดนี้คือข้อดี แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ เมื่อประชาชนได้รับชัยชนะแล้ว กลับไม่รู้ว่าจะเคลื่อนอุดมการณ์อันหลากหลายไปสู่การปฏิบัติจริงในทางนโยบายได้อย่างไร ในอียิปต์เมื่อโค่นมูบารักลงได้ ประชาชนฉลองชัยชนะได้ไม่นาน ประธานาธิบดีมอร์ซี่ก็ถูกโค่นลงอีกครั้ง และอดีตนายทหารภายใต้มูบารัก นามว่าซีซี่ก็กลายเป็นประธานาธิบดีคนใหม่
Its historic and patriotic responsibility to consult with certain political.
مع بعض رموز القوى الوطنية والسياسية والشباب.
การปฏิรูปเพื่อพลิกโฉมหน้าสังคมจึงไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้โดยง่ายในเวลาชั่วข้ามคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมที่แบ่งเป็นฝักฝ่าย ในอียิปต์เมื่อปีกลาย ผู้สนับสนุนมอร์ซี่เสียชีวิตไปราว หนึ่งพัน คน ถูกจับกุมคุมขังกว่า สามหมื่น คน และนี่คือฤดูใบไม้ร่วงที่ตามมา หลังปรากฏการณ์ที่เรียกขานว่าฤดูใบไม้ผลิแห่งอาหรับ และนี่คือ The Point ในค่ำคืนนี้ครับ